ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับกับดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด นะบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภไว้เลยว่าในเดือนกุมภาพันธ์นั้นเป็นเดือนที่เหมือนกับการรอคอยการดีลงานต่างๆก่อนหน้านี้รอคอยเรื่องการดีลเรื่องคน เรื่องเงินอะไรก็แล้วแต่มันจะมาบรรจบในเดือนกุมภาพันธ์คุณน่าจะเห็นอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้น หนึ่งถึงห้า นะครับเป็นช่วงที่ไอเดียบรรเจิดมีความสุขมีความ happy มีความสบายใจ หกถึงสิบ นะครับมีความสำเร็จในเรื่องของการงานเป็นอย่างดี หกถึงสิบ นะครับต้องบอกว่ารอบวงโคจรของดาวทำให้คุณได้ไปสัมพันธ์กับการติดต่องานที่มันเห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น นะฮะแล้วก็ดาวเนี่ยมันไปได้ตำแหน่งพิเศษตามหลักของโหราศาสตร์เขาเรียกองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ ลัคนาราศีพฤษภเป็นลัคนาราศีรูปสัตว์ใหญ่ ดาวบางดวงนะครับที่ไปอยู่ในเรือนที่สิบเนี่ยมันไปได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ทำให้ชะตาจะมีความสำเร็จถ้าเป็นดวงกำเนิดก็หมายถึงว่าการลงหลักปักฐานการสร้างเนื้อสร้างตัวถ้าเป็นดวงจรก็จะหมายถึงทำให้มันมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนั้นๆฉะนั้นวันที่หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบจึงเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากของชาวลัคนาราศีพฤษภ สิบเอ็ดจนถึงสิบห้ายังดีต่อเนื่องยังมีความสำเร็จติดต่ออะไรก็จะได้ผลลูกค้าให้การสนับสนุนดีคุยกับใครเขาก็เห็นชอบในไอเดียในความคิดของคุณ สิบหกถึงยี่สิบ นะครับช่วงนั้นมีความรู้สึกสบายใจ happy ในเรื่องของความรัก นะครับยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้างานจะมีความก้าวหน้าดีมากหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมีความโชคดีในการติดต่องานนะครับยาวไปจนถึงยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนั่นแหละเฮ้ยทำไมมันราบรื่นอย่างนี้วะชาวลัคนาราศีพฤษภ อ๋อมาดูตามดาวก็ดาวมันเดินอยู่ในภพที่ดีแทบทั้งนั้นเลย ดาวเดินอยู่ในภพที่ดีแทบทั้งนั้นเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเกตที่ขยับย้ายดาวศุกร์ที่ย้ายแล้วก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงประมาณไปปลายเดือนมกราแล้วก็ดาวพุธ ดาวอาทิตย์โอ้โหเดินในเรือนที่ดีหมดเลยจะไม่ดีได้ไงล่ะฉะนั้นนะครับนัยยะ คำพยากรณ์ตรงนี้ จึงถือได้ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นเดือนแห่งความสำเร็จ ขอให้คุณตั้งใจนะ ขอให้คุณมีความมานะ ขอให้ลุยให้เต็มที่ มีความสำเร็จรออยู่ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้น ดาวเจ้าเรือนการเงินก็ไปโคจรอยู่กับดาวที่เป็น เขาเรียกว่าให้ผลดีกับชะตาของคุณ แล้วก็ไปโยกกับดาวในเรือนลาภะ มีเงินมีทองเข้ามาให้ใช้ตลอด ชาวพฤษภหลายคนกังวลใจเกี่ยวเรื่องการเงินเรื่องอินคัมเรื่องอะไรที่คุณจะได้จะมี แต่ไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าดาวมันขยับเดินแบบนี้สุดท้ายแล้วจะมีความสำเร็จนะครับ ตามที่คุณเองนั้นได้หวังได้ปรารถนาอยากจะให้มันเป็น นะ ผมแถมให้อีกนิดนึงชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับ คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ แบบเป็นอาชีพที่อาจจะเอ้ยมันเข้ามาแล้วแรกๆไม่มั่นใจแต่ต่อไปทำแล้วทำแล้วดี ทำแล้วมีความสำเร็จเนี่ยคือสิ่งที่อยากจะบอก ส่วนในเรื่องความรักก็แฮปปี้กว่าช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับ แน่นอนทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้ว มีความรู้สึกปลอดโปร่งแล้วก็สบายใจยิ่งขึ้นนะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ดูดวงดีในทุกช่องทางกับดูดวงดี Bright ที วี Bright Today นะครับ แล้วก็โซเชียลมีเดียของซินแสหมิงในทุกๆช่องทาง นะครับ ดูไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตรับรองคุณจะนะครับ ตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เหมือนก็มีใครคอยบอกคุณอยู่ เอ้ยทำอย่างนี้สิ อย่างนั้นสิ แล้วมันจะดีนะ ขอให้โชคดีครับ ไปก่อน สวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล